พระแม่กาลีต้องการจะบอกอะไรกับคุณนะคะทำนายด้วยไพ่พระแม่กาลีค่ะ มาดูกันนะคะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายเลขสิบหกมหากาลี ท่านบอกว่าใครที่เป็นพิษกับชีวิตคุณหรือเป็นมนุษย์ toxic นะคะ ให้ตัดเขาออกไปนะคะ ต่อให้คนคนนั้นพยายามพูดดีกับคุณแค่ไหน ประจบเอาใจแค่ไหน แต่ถ้าคุณฟังแล้วเครียดไม่มีความสุข อยู่ใกล้ๆแล้วมีลางสังหรณ์แปลกๆ นั่นแหละค่ะ sense ของคุณถูกแล้วนะคะ เขาเป็นมนุษย์ toxic ที่แฝงตัวมาในรูปของมิตรนะคะ ให้ตัดออกไปอะไรที่มันหนัก แบกเอาไว้ให้ตัดทิ้งออกไปให้หมดนะคะ ต่อไปให้รับแต่สิ่งดีๆค่ะ ถ้าไปทำบุญที่วัดได้จะดีนะคะ เพราะอาจจะมีคนทำคุณไสยใส่คุณ ให้สังเกตสัตว์เลี้ยงนะคะ ถ้าสัตว์เลี้ยงของคุณไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวหรือสัตว์อะไรก็ตาม ถ้าสุนัขแมวป่วยนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณป่วย อาเจียนอ้วกออกมานะคะ หรือมีอาการแปลกๆ แสดงว่ามีบุคคล toxic นะคะทำคุณไสยใส่คุณหรือส่งพลังลบมา ให้คุณทำบุญนะคะ อาจจะไปที่วัดกรวดน้ำทำบุญหรือทำบุญที่บ้านก็ได้นะคะ อะไรที่มันหนักอะไรที่มันไม่ดีตัดออกไปนะคะ ขอให้คุณพบแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ หลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวงนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต มีแต่คนดีๆเข้ามาค่ะ ถ้าคุณรับพลังงานนี้ได้นะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วแชร์ออกไปเท่าที่คุณจะแชร์ได้นะคะ ถ้าคุณอยากเจออาจารย์อีกกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ